ครับสวัสดีนะครับวันนี้ก็พบศิษยาภิบาลนะครับในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมพระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่ สิบห้า ข้อหนึ่งถึงข้อที่ สามสิบสอง ก่อนอื่นก็อยากจะอวยพรพวกเราทุกๆคนนะครับให้ พบกับความสำเร็จในหน้าที่การงานของพวกเราในการเริ่มต้นวันต้นสัปดาห์วันจันทร์นี้และตลอดทั้งอาทิตย์นี้ แต่หนุนใจพวกเราใช้เวลาให้เวลากับพระเจ้าก่อนและพระองค์ก็จะอวยพร สิ่งที่เราได้กระทำวันนี้ หัวข้อที่ผมตั้งก็คืออาบียัม อาสากษัตริย์ยูดาห์และเยโรโบอัมนาอับ กษัตริย์อิสราเอลก็พระคัมภีร์ตอนนี้ในบทนี้พูดถึงกษัตริย์ฝ่ายเหนือยูดาห์สององค์นะครับพ่อกับลูกและกษัตริย์ฝ่าย อิสราเอลฝ่ายเหนือนะเยโรโบอัมมีลูกชายชื่อนาดับนะครับพระคัมภีร์บันทึกถึงกษัตริย์ สองคู่ด้วยกันซึ่งเป็นพ่อลูก ให้เรามาดูกษัตริย์อิสราเอล นะให้เรามาดูกษัตริย์ยูดาห์ก่อนอยู่ในบันทึกในข้อที่หนึ่งในข้อที่ยี่สิบสี่คนแรกนะครับชื่อ อาบียัมอยู่ในข้อที่หนึ่งกับข้อที่แปด พระคัมภีร์บันทึกเขาไว้ว่าเขาดำเนินตามบาปของเลโหโบอัม เลโหโบอัมนั้นเป็น ลูกของกษัตริย์โซโลมอนแต่เขาดำเนินชีวิตไม่ได้เหมือนคุณพ่อนะครับ และเขาได้กระทำความบาปซึ่งบันทึกอยู่ในบทที่สิบสี่ข้อที่ยี่สิบสองถึงข้อที่ยี่สิบสี่ นะครับซึ่งเป็นบาปที่ พระเจ้าทรง เอ่อ เกลียดชังนะครับและเหมือนอย่างคน ประชาชาติที่อิสราเอลได้ขับไล่ไปโดยเฉพาะ ในข้อที่ยี่สิบสี่คือ นะครับ อาบียัมได้ทำไมครับมีเทวทาสเทวทาสนี้ก็คือเป็นโสเภณี นะครับ ที่อุทิศตัวทั้งผู้ชายผู้หญิง เข้าร่วมในพิธีกรรมทางด้าน ศาสนาหรือการนมัสการของพระนะในเวลาขณะนั้น นะครับเพราะ บาปนี้เป็นสิ่งที่น่าเกลียดน่าชังในสายพระเนตรของพระเจ้าและ พระคัมภีร์ก็พูดว่าอาบียัมดำเนินตามบาปนี้ของคุณพ่อ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับใน หนึ่งจุดสอง พระเจ้าทรงประทานประทีปนะครับองค์หนึ่งให้ นะเพื่อเห็นแก่ดาวิด เราจะเห็นว่านะครับ นั่นก็คือกษัตริย์อาสานั่นเอง นะเมื่อ พระเจ้านะครับทรง พระพิโรธต่อบาปแต่เมื่อ เอ่อเราเองได้กระทำทำไมครับกระทำความดีเนี่ยพระเจ้าก็ระลึกถึงความดีที่เราได้กระทำด้วยไม่ได้ทำลาย ยูดาห์ไปเพราะเห็นแก่ทำไมครับดาวิด นะ สิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้ในที่นี้นะครับเวลาพ่อทำความผิด นะครับส่งผลต่อลูกและบางครั้งหลายครั้งทำให้ลูกนั้นเนี่ยทำไมครับเดินตามความผิดของคุณพ่อด้วย แต่เมื่อคุณพ่อได้ทำสัตย์ซื่อติดตามพระเจ้าพระพรนั้น ก็ส่งผ่านไปถึงทำไมครับลูก นะ อันนั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าได้ทรง สัญญาไว้และพระเจ้าก็ ตรัสในที่นี้เพื่อเห็นแก่ดาวิด เพื่อเห็นแก่สิ่งที่ความตั้งใจดาวิด ที่ได้ติดตามเชื่อฟังสัตย์ซื่อ นะแต่ไม่ใช่หมายถึงดาวิดจะดีพร้อมสมบูรณ์มีข้อบกพร่องแต่พระเจ้าดูภาพรวมนะครับในตัวของดาวิดที่มีใจ ที่เพื่อพระองค์ และพระเจ้าก็ เพื่อเห็นแก่ดาวิดและสิ่งที่ดาวิดได้ทำจึงได้ส่งกษัตริย์องค์หนึ่งชื่ออาสามาเพื่อช่วยกู้ หรือฟื้นอิสราเอล ยูดาห์ขอโทษนะครับให้กลับมาหาพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งบันทึกอยู่ในข้อที่เก้าถึงข้อที่ยี่สิบสี่ อาสาถือว่าเป็นกษัตริย์หนึ่งองค์ที่เด่นในยูดาห์ นะฝ่ายใต้ที่รับที่นำการฟื้นฟู นะมาสู่ นะครับ แผ่นดินยูดาห์ นะในตลอดชีวิตของพระองค์พระองค์ได้ทรง กวาดล้างรื้อถอนถอดแม้กระทั่งพระอัยกาซึ่งมีรูปเคารพ แสดงว่าพระองค์มีความกล้าหาญมากในการที่จะกล้าทำไม่ว่าใครก็ตามที่ ทำผิดติดตามนำพระ ที่ต่างชาติเข้ามานะครับ ในคริสตจักรของเรา ในบ้านของเราเราต้องกล้าที่จะยืนหยัดเหมือนอย่าง ทำไมครับ อาสาแม้ว่าคนนั้นจะเป็นคนที่มีตำแหน่ง มีเป็นผู้ใหญ่ นะ ก็ตาม แต่พระคัมภีร์ก็บันทึกไว้ว่าอาสาใน สองจุดสอง ไม่ได้เป็นคนที่ดีพร้อม เขายังละเลยมีสองสิ่งด้วยกันหนึ่งก็คือปูชนียสถานสูง นะปูชนียสถานสูง ไม่ได้ถูกกำจัดออกไป นะประชาชนยังมีการถวาย ใช่ไหมครับเครื่องบูชา ในสถานที่ต่างๆนอกเหนือจาก ในพระวิหารที่กรุงเยรูซาเล็ม สองจุดสี่ ครับทรงพึ่งมนุษย์แทนพระเจ้าในช่วงท้ายชีวิตของ ทำไมครับอาสาก็พลาดอีก เพื่อเขาเอง ถูกทำไมครับกษัตริย์อิสราเอลฝ่ายเหนือมาลุกลานแต่แทนที่เขาเองจะพึ่งพระเจ้าการช่วยเหลือจากพระเจ้าเขากลับนะครับทำไมครับ ไปเอาเงิน จากพระวิหารและจากตัวของประชาชนนั้นน่ะ มา จ้าง นะครับเบนฮาดัดกษัตริย์ของซีเรียเพื่อ พึ่งหวังพึ่งกษัตริย์ซีเรีย มาช่วยเขา นะจากการลุกลานของ อิสราเอลนะครับ แต่พระคัมภีร์ก็พูดบันทึกภาพรวมๆว่าถึงอย่างนั้นอาสาก็ภักดีต่อพระยาเวห์ตลอดรัชสมัยของพระองค์ ก็ชีวิตภาพรวมไม่มีใครสิ่งหนึ่งเราเรียนรู้ในที่นี้คือไม่มีใครเป็นคนที่ดีพร้อมสมบูรณ์ แต่พระเจ้าดูที่ชีวิตภาพ กว้างๆรวมๆว่าใจคนนั้นเขาตั้งใจ ดำเนินชีวิตที่ติดตามพระเจ้า แม้ว่าจะมีข้อบกพร่อง บ้าง นะครับ ให้เรามาดูกษัตริย์อิสราเอลครับบันทึกอยู่ในข้อที่ยี่สิบห้าถึงข้อที่สามสิบเอ็ด มีสององค์ด้วยกันก็คือ นา นาดับนะครับดำเนินตามบาปของเยโรโบอัม ก็อันนั้นเป็นสิ่งหนึ่งที่เรารู้อยู่ บาป ของกษัตริย์องค์แรกของฝ่ายอิสราเอลฝ่ายเหนือ นะครับชื่อเยโรโบอัมเขาเองก็ ทำไมครับสร้างรูปวัวทองคำสองวัวสองตัว ไว้และก็ให้อิสราเอลทำไมครับ ทรง ให้อิสราเอลกราบไหว้วัวนั้น แล้ว กษัตริย์องค์ตามต่อมาตลอด ทุกพระองค์ ฝ่ายเหนือไม่มีใครเลยที่ไม่เดินตามบาปของเยโรโบอัม ผู้นำนะครับเวลา เราจะ ทำไมครับ ตัดสินใจทำสิ่งใดถ้าเราสร้างสิ่งที่ผิด ก็จะส่งผลให้กับผู้ตาม นะครับที่จะเดินตาม แม้กระทั่งพวกเราถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่ถ้าเราสร้างสิ่งที่ผิด ก็จะส่งผลทำให้ลูกหลานและเหลนและอื่นๆอีก นะครับเดินตามทางความผิดพลาดของพวกเรา ดังนั้นเราต้องระมัดระวังในส่วนนี้ นาดาบก็เดินตามทางของผิดของพ่อและผลที่ตามมา นั่นก็คือมีการกบฏ นะครับการกบฏนั้นก็คือโดย คนที่ชื่อบาอาชากบฏและทำลาย ล้มล้างราชวงศ์ของเยโรโบอัมทั้งหมดเหล่านี้สำเร็จตามพระดำรัสของพระเจ้า เมื่อเราไม่ได้สัตย์ซื่อติดตามพระเจ้า นะครับผลที่ตามมาเราก็จะต้องพบกับความพินาศ นะครับ และสิ่งที่สำคัญนั่นคือ ความพิมาศพินาศทางด้านฝ่ายวิญญาณนั้น ร้ายแรง แล้วก็ รุนแรงมากกว่า ความพินาศหรือความตายฝ่ายร่างกาย ดังนั้นนะครับ การเชื่อฟัง เราก็จะได้รับพระพร การกบฏ ดำเนินชีวิตติดตาม พระ ต่างชาติ ทำบาป นะครับเราก็จะได้รับผล นั่นก็คือความตายขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกคนและพระวจนะของพระองค์นะครับ